ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เปิดรายได้ไม่ธรรมดา เปิดรายได้ธุรกิจหนึ่งจักรวาล บอกเลยว่าคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ เปิดรายได้หนึ่งจักรวาล โปรดิวเซอร์เพลงชื่อดัง ธุรกิจที่ทำควบคู่ไปกับงานในวงการบันเทิง ไม่ธรรมดาจริงๆ หนึ่งจักรวาล โปรดิวเซอร์เพลงชื่อดัง ที่เติบโตในย่านสลัมคลองเตย และต่อสู้จนได้มาทำงานที่ จี เอ็ม เอ็ม Grammy ทำงานผู้กำกับดนตรี ผู้เรียบเรียงเพลง และโปรดิวเซอร์ให้ศิลปิน อย่างธงชัยแม็กอินไต ชลาทิศ ตันติวุฒิ อำพลลำพูน ดาเอนโดฟิน กรุ๊ปไรเดอร์ ไทเทเนียม ยังมีโอกาสเป็นกรรมการ และโปรดิวเซอร์รายการแข่งขันร้องเพลง ตามช่องดังๆต่างๆอีกมากมาย หนึ่งจักรวาล ยังมีธุรกิจที่ทำควบคู่ไปกับการรับงานในวงการบันเทิง จนประสบความสำเร็จอีกด้วย โดยข้อมูลจากสำนักข่าวอิสรา และกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ พบว่านายจักรวาลเสาธงยุติธรรม เป็นกรรมการบริษัทเกี่ยวกับการผลิต และการแสดงถึงสองแห่งดังนี้ บริษัทไคลแม็กแบรนด์จำกัด จดทะเบียนเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองห้าหกศูนย์ โดยมีรายชื่อนายจักรวาลเสาธงยุติธรรม เป็นหนึ่งในคณะกรรมการบริษัท ดำเนินธุรกิจ กิจการการแสดงโชว์ เพื่อความบันเทิง และนันทนาการ ปัจจุบันมีทุนจดทะเบียน หนึ่ง ล้านบาท โดยมีผลประกอบการย้อนหลังดังนี้ ปี สองห้าหกหนึ่ง รายได้ สิบสอง ล้านบาท กำไร หนึ่งล้านเก้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท ปี สองห้าหกสอง รายได้ หกล้านสามแสนเจ็ดหมื่นสองร้อยสิบห้า บาท กำไร เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท ปี สองห้าหกสาม รายได้ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบหก บาท กำไร สี่แสนเจ็ดหมื่นหกพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด บาท ปี สองห้าหกสี่ รายได้ สามร้อยยี่สิบสอง บาท ขาดทุน ห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยหกสิบแปด บาท บริษัทจักรวาลลักซูรี่จำกัด จดทะเบียนเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองห้าหกศูนย์ โดยมีนายจักรวาลเสาธงยุติธรรม เป็นหนึ่งในคณะกรรมการบริษัท ดำเนินธุรกิจ กิจการผลิตภาพยนตร์ และวิดีทัศน์ ปัจจุบันมีทุนจดทะเบียน หนึ่ง ล้านบาท มีผลประกอบการย้อนหลังดังนี้ ปี สองห้าหกหนึ่ง รายได้ ยี่สิบเอ็ดล้านเก้าหมื่นหกพันสามร้อยห้าสิบสี่ บาท กำไร สามล้านสี่แสนสองหมื่นหนึ่งร้อยสามสิบสาม บาท ปี สองห้าหกสอง รายได้ สิบเก้าล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท กำไร สามล้านห้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสิบ บาท ปี สองห้าหกสาม รายได้ ยี่สิบล้านสี่แสนสองหมื่นห้าพันสามร้อยสิบหก บาท กำไร หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบห้า บาท ปี สองห้าหกสี่ รายได้ สิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าร้อยสี่สิบสอง บาท กำไร แปดแสนหนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ บาท ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ